สวัสดีจ้ะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะจ๊ะ คือวันนี้อยากจะระบายและอยากจะมาพูด เรื่องที่เป็นคดีของน้องผลไม้ แล้วก็ครอบครัวนี้นะ คือพอตั้งแต่ได้ยินแล้วตั้งแต่ตามๆมาเนี่ย ประเด็นเนี้ยที่เราตามมาเนี่ย เราตามจุดยืนหยัดของโบคือตามคดีน้อง แล้วก็อยากได้ไอ้คนชั่ว เข้าคุกให้ได้ตราบใดที่มันยังไม่เข้าคุก มันจะยังไม่จบ แล้วมันก็จะยังคาราคาซัง มันจะอยู่ในใจเราว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่ แต่กรณีที่มาพูดถึงไอ้น้องชายไอ้แต่แต้ไอ้ระยำไอ้ตัวนี้ระยำระยำจริงๆ มึงจะเปิดเผยมึงก็รีบเปิดเผยสักที เปิดเผยมาเถอะมึงอย่ามาพูดว่าแฉแฉแฉแล้วมึงไม่ต้องมาพูดแบบเข้าข้าง คนน่ะเขาติดตามมาตั้งเป็นปีๆตั้งแต่ถ้าเกิดว่าปีแรกอ่ะถ้ามึงอยู่ในฝั่งด้านเนี้ยกูจะไม่ว่าอะไรเลย แล้วมึงจะมาเปิดเผยหลักฐานเปิดเผยเชี่ยอะไรตอนนี้ เออกูถามหน่อยเถอะแต่แต่กูถามหน่อยเถอะว่าไอปีที่แล้วมึงไปอยู่ไหน มึงอยู่ไหนของส่วนโลกเนี่ยฮะ หรือมึงเพิ่งเกิดฮะแต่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 มึงเพิ่งเกิดเหรอกูถามหน่อย มึงคิดว่าคนไทยอ่ะมึงคิดว่าคนเขาติดตามแล้วคนไทยเนี่ยมึงคิดว่าสมองเขาโง่หรือสมองเขากลวงเหรอฮะกูรู้ว่าคนทั้งโลกน่ะบางคนน่ะชื่นชมใครชื่นชอบใครน่ะมันก็เป็นสิทธิ์ของใครของคนแต่ละคนแต่มึงน่ะถ้ามึงอยู่ในฝั่งนู้นหรืออยู่แบบมึงไม่ได้มาอยู่ฝั่งด้านผู้สูญเสียตั้งแต่แรกแล้วมึงไม่ได้อยู่ฝั่งนู้นตั้งแต่แรกกูไม่ว่าอะไรหรอกนะแต่มึงก็อยู่ฝั่งสูญเสียและเพราะอะไรกูเกลียดเกลียดเวลาแตกแยกอะไรกันนี่แม่งชอบจะมาขุดคุยเอาประวัติแต่ดั้งเดิมขึ้นมาอย่างเงี้ยทะเลาะกันอะไรก็แม่งพอกูไม่ถูกใจกูมาแฉกูมาเปิดเผยและเปิดเผยเรื่องเก่าๆเรื่องนู่นเรื่องกินเหล้าเรื่องนู่นเรื่องนี่เรื่องติดยงติดยาเปิดเผยเพื่ออะไรวะกูถามหน่อยเถอะแต่แต่มึงนี่จะอวยจะแบบโหมึงได้เงินเยอะเลยนะกูว่านะกูว่ามึงได้เยอะเลยล่ะมึงปกป้องแหละเหนือชีวิตมึงเลยอ่ะโดยที่มึงไม่คิดเลยว่ามึงโดนด่ามึงก็ยอมอ่ะจริงๆมึงโดนด่ามึงก็ยอมเมื่อก่อนมึงไม่มาอย่างนี้เลยแต่แต่เดี๋ยวนี้มึงแบบโอ้โหกูปกป้องสุดชีวิตอ่ะอืม ถ้ากูเป็นพี่น้องกูอย่างนี้นะครอบครัวกูแล้วพี่น้องกูอย่างนี้นะ แล้วกูอยู่แล้วมองเห็นพวกมึงอย่างเงี้ยโอ้โหทำมีความสุขใจเขาแม่งบ้านก็อยู่ใกล้กันจะทำมีความสุขใส่เขา ใส่ผู้สูญเสียไอ้เหี้ยมึงอะฟังมึงมึงอะเคยคิดถึงหลานมึงบ้างไหมกูถามหน่อยเถอะพวกมึงอะ โอ้โหมีแต่แกะเกาะกระแสเหี้ยเกาะกระแสลุงพ่อมึงอีเสีย แหมเกาะกระแสเกาะกระแสหุควยมึงอะไปบอกน้องไปบอกนู่นบอกน้องนู่นขอขอขอบคุณน้องนู่นหลานมึงอะเหี้ย หลานมึงอะ มึงอย่าพูดหาส้นตีนอะไรช่วงนี้เนี่ย กูเห็นแต่ละคลิปมึงนี่นะมาปะแป้งหน้าขาวเหี้ยมึงกินไปกี่ขวดเวลามึงจะละมึงจะด่ามึงจะอะไรอะ ตอนเช้าอีสัตว์มึงจอดรถแล้วมึงนั่งคุยดีๆได้ไหม มึงไม่ต้องขับรถตอนเช้าแม่งหลอกแหลกหลอกแหลกไอสัตว์ ตกกลางคืนแม่งเสียงกบเสียงเขียดปะแป้งขาวมึงกินกี่ขวดเวลามึงจะไล่ด่าเขาตอนกลางคืนปะแป้งเนี่ย กูรู้ว่าคอนเทนต์มึง แต่มึงอ่ะกินวิตามินไปกี่กี่เม็ด แดกไปกี่ขวด แหมไปกันแน่กันแหนเขาแหมคนเขาจะกินเขาจะดื่มมันก็ดื่มได้ทุกคนแหละ มึงนี่นะ ดูกูจะฟังกูให้ฟังคลิปมึงเนี่ยฮะเมื่อก่อนมึงพูดเหี้ยอะไรของมึง
ที่ไหลมา
ฮะ
แล้วทีนี้
เนี่ย
ผมถามหน่อยสิ่งที่ผมจะพูดไม่ได้เกี่ยวกับอะไรยังไงเลยนะ
มึงอะตุ๊ดชัดๆเลยหน้าตัวเมียมึงอะหน้าตัวเมียมากเลย
เดี๋ยวฟังฟัง สิ่งที่ผมจะพูดนะ มันก็อยู่ตรงนั้นมันก็ไหลมาก็ว่ากันไป
น่ะเห็นไหมไหลมามึงไปดูคลิปมึงนะแต่แต่มึงไปดูคลิปมึงเมื่อก่อน
แต่ถามว่า เจตนา หรือไม่เจตนา
เนี่ยมาปกป้องเรื่องไม้กูละเงิด มึงปกป้องเรื่องไม้อ่ะ
ทีนี้ไม้มะค่าแต้มันไหลมา
อืม กูแนะนำ
ตั้งแต่คลิปแรก
กูแนะนำให้มึงไปย้อนดูคลิปตั้งแต่น้องหายตั้งแต่วันแรกที่น้องหาย กูแนะนำให้มึงไปดูคลิปต่างๆที่พวกมึงกับพ่อมึงน่ะสัมภาษณ์ ไอ้ระยำ กูแนะนำเลยให้มึงอ่ะไปสัมไปนู่นเลยไปดูย้อนคลิปมึงให้สัมภาษณ์ว่ายังไง มึงด่าพี่เขยมึงว่ายังไงแล้วตอนนี้มึงเป็นยังไงมึงได้ไปกี่ล้านฮะ มึงได้ไปกี่ล้านไอ้ระยำ หืม ที่มึงออกมาปกป้องเขามึงได้ไปกี่ล้านกูไม่ได้สักล้านหรอก กูจะปกป้องน้องชมพู่แต่กูไม่ได้สักล้านหรอก เออ กูจะรอวันที่ว่า กูจะรอวันที่แบบความจริงปรากฏน่ะพวกมึงมีแต่เน้นๆความจริงปรากฏความจริงปรากฏสัตว์ แหมแล้วอีพวกตัวไหนนะอีลาตรงลาตายนี่นะเวลานั้นนะมาพูดนี่แบบโห มึงนะ ผู้สูญเสีย ไอ้ผู้เสียศูนย์นี่ อะไรนะ เออมีพิรุธที่สุดแล้วลูกเสียลูกตายไม่ขึ้นไปแล้วลูกเสียทำไมไม่มองหน้าศพ เฮ้ยมึง มึงจะให้เขาไปดูทำไมให้เขาเขาก็เสียใจลูกเขาเสียแค่เขา ช้ำใจเขาเจ็บใจมึงไปให้เขานั่งดูทำไม ฮะ คำพูดพวกมึงเนี่ยพูดแต่ละคำออกมานะ โอ๊ยตายแล้ว ทำไมไม่ร้องห่มร้องไห้ไม่ฟูมฟายมึงจะให้ไปร้องไห้ฟูมฟายแบบไอ้เชี่ยพวยน่ะเหรอ มึงจะให้ไปร้องห่มร้องไห้ฟูมฟายแบบมันน่ะเหรอแสดงแบบนั้นเหรอเขาไม่แสดงไง เออเขาร้องไห้ในบ้านน่ะเขาก็เจ็บ ลูกเขาตายนะเว้ยเขาก็ต้องเจ็บใจเขาก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดาอยู่แล้วมึงคิดว่าเขาไม่ร้องไห้เหรอ ขนาดพวกมึงอีกระต่ายอีตะอะไรเนี่ยมึงก็ยังร้องแหกปากร้องแหมแสดงแสดงกับพวกมึงอ่ะ โอ้โห แรกๆแม่งมึงไม่เอาหลักทงหลักฐานกันมาวะทำไมไม่เอาหลักฐานมาเลย มึงจะรอมาจนถึงไอ้พวยมันโดนจับทำไม ฮะ มึงจะรอให้มันโดนจับทำไมแล้วถึงเอาหลักฐานออกมาแกะมาเนี่ยทำไมมึงไม่ให้ตั้งแต่แรกมันจะได้ไม่ต้องโดนจับ ฮะ ถ้ามึงมีหลักฐานน่ะมึงมีหลักฐานหรือมึงจะช่วยมันได้มึงช่วยตั้งแต่แรกไม่ให้มันโดนจับหรอก ถ้าสมมตินะตำรวจมีถ้าตำรวจเขาจะจับนะหรือว่าวันแรกๆเนี่ยถ้ามึงถ้ามันบริสุทธิ์น่ะมึงเอาหลักฐานไอ้แต่แต่มึงบอกว่ามึงมีหลักฐานมึงทำไมไม่เอาหลักฐานไปให้เขาตั้งแต่แรกตำรวจน่ะ ไอ้พวยมันจะได้ไม่โดนจับ ฮะ กูขอถามหน่อยเถอะทำไมไม่เอาไปให้ตั้งแต่แรก แล้วจะให้ไอ้พวยมันโดนจับแล้วจะมาสู้คดีเพื่ออะไร มึงแทนที่จะเอาไปให้ก่อนมันจะได้ไม่ต้องโดนคดี นี่คือการช่วย มันจะได้ไม่ต้องติดเนี่ยมันไม่ได้ไปติดคุกวันหนึ่งอะนะมึงเห็นไหม เออ ถ้ามึงเอาไปให้ตั้งแต่วันแรกอะมึงมีหลักฐานเด็ดหลักฐานเหี้ยอะไรของมึงในทรงในซีดีเนี่ย ไอ้พวยไม่โดนจับเข้าคุกหรอก อืม แหม พอมาตอนนี้มึงมาช่วยเพื่ออะไรวะ กูรู้ว่าสู้คดีแต่ถ้ามึงบอกมึงมีหลักฐานนะมึงมีซีดีมึงมีหลักฐานตั้งแต่คนโทรหาตั้งแต่วันที่น้องหายอ่ะมึงควรจะไปให้ตำรวจตั้งแต่วันแรกไปให้การตั้งแต่วันแรก ไอ้พวยมันจะได้ไม่โดนคดีอีเถิกมันจะได้ไม่โดนคดี มึงจะมาให้มันอะไรตอนที่มันมันจะมาสู้คดี ฮะ แล้วมึงรู้รู้หรือเปล่าหรอว่าตำรวจเขามีหลักฐานอะไร มึงล่อมโนล่อแสมแพมก่อนได้ไหมก่อนที่เขาจะรู้ก่อนที่หลักฐานเขาจะโผล่ คิดว่าตำรวจเขาทำงานเล่นๆเหรอเขาทำมาเป็นปีๆเนี่ยมึงคิดว่าตำรวจเขาทำงานเล่นๆเหรอ ฮะ มึงคิดว่าเขาทำเล่นเหรอไอ้แต่แต่ ผู้สูญเสียเขาไม่ได้แบบแบบใครเขาไม่เขาไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งประกาศมานั่งไลฟ์มานั่ง แบบพวกมึงมโนสดแพรมแพรมไปวันๆอยู่อย่างเงี้ย งานการไม่ทำแต่มีเงินแดกไงเออ ไอ้พวกไม่หนักเบาไม่เอาเนี่ย เออ หนักหนักอะไรเบาไม่ไม่เอาอะภาษาเอสุภาษิตนั่นน่ะอืม งานหนักกับมึงไม่เอา มึงเอาแต่งานเบาๆนั่งแบมือนั่งเอาเงินโอนเข้าบัญชีพวกมึงอะสบายเกินไปแล้วแค่มีกล้องแล้วเดินถ่าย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 เนี่ย ขายตะกงตะกร้าขายแม่ง ขายก็ขี้เกียจก็เหมือนกันกับอีเถิกเลยพวกมึงอะ ถ้าทำงานหนักๆมาแหกปากเงี้ยไม่เอา เออไม่ต้องมาแพ็คไม่ต้องมานั่งขายมายืนขายมึงไม่เอา มึงชอบแบบสบายๆ เอฟ ซี โอน เอฟ ซี โอนมานั่งด่ามานั่งด่า เอฟ ซี โอนเนี่ย อืม ไหนกูฟังซิไหนมึง
ที่มันอยู่ในคลองน้ำมันอยู่ในหัวไอ้นั่นน่ะ นะแต่ก็ยังโหลดคลิปนั้นไว้เลย ที่มีรถไถมาปรับพื้นที่น่ะ
มึงเป็นคนพูดเองมึงเป็นคนลุกโกขึ้น
ใครได้ดูคลิปนั้นจะเข้าใจว่าครอบครองหรือไม่ครอบครอง
ดูมันนะความตอแหลของมันนะความเหี้ยความระยำอ่ะ
นี่คือ คอยที่ถามเนี่ยมาเนี่ย ถามเจ้าหน้าที่เนี่ยมาเนี่ย
อืม
เออ <laughs> เออ คอยที่ถามเนี่ยมาเนี่ย
สัตว์น่ะระยำอ่ะระยำจริงๆ
พอเอาไปไว้ตรงนั้นก็มีคนไป เอาพวงมาลัยอะไรไปไหว้เพราะอะไรก็กราบไหว้ตาม
อืม
ภาษาอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ
อืม
เฮาเห็นอีหยังที่แบบเออคนเคารพนับถือเฮาก็ไป
ไอ้เจนไลไอ้ระยำ กูเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่ามึง มึงมาอวยแล้วมึงมาช่วยเนี่ย <coughs> มึงได้เป็นล้านแน่แต่แต่ มึงได้รถมึงได้บ้านน็อกดงน็อกดาวของมึงอ่ะกูเชื่อได้เลยว่า มึงได้เงินมาจากอีเถิก ชัวชัว มึงอย่าลืมไปเอาขันห้าไปขอขมาแล้วกูจะเชื่อว่ามึง ปกป้องไอ้พวยกับอีเถิก มึงไปกราบตีนไอ้พวยไปขอโทษมันให้กูเห็น แล้วกูจะเชื่อว่ามึงช่วยมัน อืม ปกป้องมัน แต่ตอนนี้กูไม่เชื่อกูเชื่อว่ามึงอ่ะ เป็นเอ่ออะไรนะเป็นนกต่อหรือเป็นอะไรประมาณเนี้ยเออ กูจะเชื่อว่ามึงแค่มามานั่งด่าเฉยๆมาเอาใจเฉยๆมึงแน่จริงมึงไปเอาเอาขันห้าไปกราบไปขอขมามันนะ แล้วทำคลิปด้วยนะแล้วกูจะเชื่อเลย ว่ามึงปกป้องเลยว่ามึงมาอบปกป้องมาอวยมันเลย เออเดี๋ยวคลิปนี้กูก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวกูจะมาจัดมึงใหม่แต่แต่ เดี๋ยวก่อนวันนี้กูจะไปทำธุระก่อน แล้วเดี๋ยวโบจะมาจัดใหม่ โบจะจัดไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ไอ้จันไรตัวเนี้ยเก่งจังเก่ง สัตว์